ใส่เครือใหญ่เติบเลยพี่น้อง เด้ โดยกับสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อโดยมาพบพ่อกับน้องลาตี้อีกแล้วพี่น้องพบพ่อตอนนี้กะมาเฮือนเก่าพี่น้องเนาะมื้อนี้กะมาเปิดคลิปอยู่เฮือนเก่าพี่น้อง โดยเนาะมื้อนี้กะหลังจากที่น้องลาตี้ไป สวนเนาะพี่น้องอันแล้วก็กับแม่เฒ่าเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นอยากไปเนาะพี่น้องอยากไปจูดหญ้าว่ะ น้องลาตี้ก็จูดซอยแล้วก็แบบรดน้ำผักอีหยังหั่นแหละเนาะสูบน้ำอีหยังไว้พี่น้องเอ้ยแล้วก็จูดหญ้าซอยแม่เฒ่าเพิ่น ก็เพิ่นก็อยากอยู่พุ่นพี่น้องประมาณช่วงแรงๆพุ่นแหละจังสิได้ไปเอาเนาะ โดยน้องลาตี้การก็เลยมาอัน พันเอากล้วยพี่น้องเนาะอันกล้วยน้ำนี่แหละ เพราะว่าอันมันอาจจะแก่เลยแหละ ถ้าป้าไว้ก็ย่านคนเอาไปก่อนโดย เพราะว่าสิมาตัดเอาแล้วก็เอาเมื่อบ่มแม่เฒ่าเพิ่นว่าเอาเมื่อบ่มอยู่เฮือนเนาะแบบเพิ่นอยากกินกับข้าวนะพี่น้องก็บ่ฮู้ว่าสิอันนั้นหรือบ่เนาะมันก็แก่แน่เลยแหละ แบบถ้าว่าป้าไว้ก็แบบ คนสิเอาไปก่อนเนาะคนมาหาหน่อไม้อิหยังก็หลายหั้นนะพี่น้อง โดย ก็มื้อนี้ก็มาพี่น้องพี่น้องอากาศแดดแดดพี่น้องเอ้ย อากาศแดดแห้งเนาะมื้อนี้ก็ได้อบอ้าว มาก็เห็นปลาทองเพิ่นกวาดถ่านพี่น้องมื้อนี้เนาะเพิ่นมากวาดถ่าน อาจจะสิเบิดและหลายๆหลายๆสอบเติบและเห็นตั้งอยู่เนาะ กับลูกเพิ่นพี่น้อง บรรยากาศดีแฮง มีผ้าเนาะพี่น้องสิเอาไปตัดกล้วย อ้าว เฮือนกระต๊อบไอ้ซาเพิ่นพี่น้องเอ้ย หญ้าขึ้นเต็มเนาะคนบ่ได้อยู่กะมีแต่หญ้าแต่หยังบัดนี้กะ โอ้พี่น้องอันนี้กะ ต้นอันนี้ตั้งแต่น้องลาตี้อยู่เนาะบ่ได้ตัดออกเลย แบบป้าให้มันห่มว่ะป้าไว้ให้มันห่มแต่เก่ากะ บ่ได้ตัดออก มื้อนี้ก็เลยมาตัดเอากล้วยพี่น้อง บรรยากาศยามสวยเนาะยามแดดเลย น้องลาตี้สิตัดเป็นลำลงเลยพี่น้อง <laughs> เพราะว่าปะไว้มันก็บ่มากดอกเนาะ แล้วก็มียังมีหลายอยู่หั่นนะ เอาพี่น้องบัดนี้สิไปตัดเลยเนาะ เพื่อนน้อยๆเนาะ บ่ได้ใหญ่ปานใด ได้กินหลายเถื่อได้พี่น้อง ตอนนั้นก็บ่มมาบ่มอยู่เฮือนเนาะ แดดเลยตัดตอนแดดเลย สิบักต้นมันลงเลยเนาะบัดนี้ ใครแต่ว่ามีผ้าเนาะ คือสิเครือใหญ่เติบอยู่ดอก เดี๋ยวมาเบิ่งห้องนี้ สิตัดอันนี้ออก ย่านมันมีแต่ ใส่เครือใหญ่เติบเลยพี่น้อง เด้ น้องราตรีคิดว่ามันอาจจะแก่แหละเนาะ มันตึงเลยฮะนะ คือสิตึงแหละ บ่มได้อยู่ดอก ได้สามหวี เด้ นี่หน่วยงามๆเลย กำลังตึงๆเนาะพี่น้อง เพราะว่าสิปะไว้กว่านี้ก็บัดมามันสิบ่เห็น <laughs> แบบคนมาหาหน่อไม้อิหยังก็หลายเนาะ ย้านเขาเอาไปหั้นนะ แต่ว่ามันบ่มีคนเฝ้าพี่น้อง มีแต่อันเดียวนี่แหละเนาะ ตรงนั้นก็มันบ่มีล่ะ มันเป็นกล้วยตานีแถวนี้ บ่ได้นะปานใด นี่ตัวนี้ เดี๋ยวไปตัดอยู่ฮ่มบัดนี้ โอ้ย อากาศอ้าวแฮง ญาติยามันติดเชื้อพี่น้อง เนี่ย ย่านกล้วยติดแล้วมันบ่รอด บีบเบิ่ง มันคือสิอันน่ะบ่มได้แหละ เวลาเอาเมือแหละ อันใส่กระเป๋าเมือเนาะ ใส่กระสอบเมือ มาตัดก่อนพี่น้อง เอาเมือแบบนี้พัด มันบ่อันนั้นเนาะ จับเมือแบบนี้ จับใส่กระเป๋าจะได้ดีกว่ากัน ตัวนี้เน่าเลย เป็นแมงเลยพี่น้อง แต่เก่าอันมีหลายนั่นเติบเนาะ เคยบักเอาแล้วเทื่อหนึ่ง แต่บัดนี้ก็อาจจะเป็นตัวสุดท้ายเลยตัวนี้เนาะ เพราะว่ามันบัดนี้มันก็บ่หมากอีกหั้นนะพี่น้อง มันก็เป็นยามแล้งเลย มันบ่มี มีแต่ว่าเฮาปลูกแล้วก็ได้ใช้ใบอิหยังมันซื่อๆ อยู่เฮือนนะยังบ่มีซ้ำเนาะ บ่ได้ปลูกพี่น้อง ก็เอาไปปลูกอยู่ทางดินอ้ายพุ้นแหละพี่น้อง อยู่สวนพุ้นแหละเนาะ พอได้กินหมาก คืออันนี้ก็เวลาอันนั้นก็ได้เฮ็ดข้าวต้มได้ เฮ็ดหลายเทื่อเลยเนาะ แบบบ่มเอาไปเฮ็ดหั้นนะ อันนี้สิมาบ่มให้แม่เฒ่า น้องราตรีว่าจับแบบนี้คือสิสบายเนาะ จับเมือแบบนี้ สิบ่ตัดออกเพิ่นว่า กะเลยมาตัดซะพี่น้อง มื้อว่าสิมาตัดเอาหลายมื้อเลย กะบ่ได้มาตัดเอามื้อนี้ ก็เลยได้มาตัด พอดีมีผ้าปลาทองเพิ่น ขวดถ่านเนาะ ตั้งแต่อยู่ในนี่ก็ยังบ่ได้กินจักเถื่อแต่เก่าเนาะช่วงอยู่กลับเลยนะ ช่วงนั้นหากระปลูกแล้วมันบ่มากพี่น้อง ก็เฮือนไอ้ซาเพิ่นก็เอากล้วยนั่นนี่คือกันแหละเนาะไปปลูกพี่น้องอยู่ใกล้กันแล้วก็ปลูก พอได้ใส่ใบว่ะ บัดนี้ก็ได้กินหอนหมากพู้ อากาศก็แดดแดดพี่น้องมื้อนี้อ้าวแฮง น้องตีว่าเอามาแบบนี้สิง่ายกว่าเนาะถือมาเลย เอาจังบ่ได้ยากใส่หยังอะนะ จับแบบนี้เนาะ ตอนแรกว่าสิตัดบ่ตัดเลยแหละ ได้เครือหนึ่งพี่น้อง ตัดเป็นอันนั้นเลย ตัดลำมันลงเลย แต่เก่าปะบนเพิ่นเคยเอาไปเกลือหมูเนาะช่วงเพิ่นเลี้ยงหมูเพิ่นมาตัดเอาไปเกลือหมูบัดนี้เพิ่นบ่ได้เลี้ยงเลย <laughs> เลยบ่มีใครมาเอา อยู่ ปลูกพอได้ห่มแต่เก่าก็มันแดดแถวนี้กันเนาะ เดี๋ยวเอาอันนี้ไปส่ง ไปไหว้อยู่อันนี้ปลาทองก่อนเนาะ ยืมผ้าเพิ่นมา ใครแต่มีผ้าตัด ห่มเติบ อากาศเย็นดีแห้งๆพี่น้องอยู่พี่กันเนาะห่มกล้วยอีหยัง อยู่แถวนี้ก็เย็น แบบมันมีห่มไม้ลายเนาะแต่ว่าทางเฮือนผู้แบบ แดดพี่น้องถ้าบ่มีห่มไม้เงี้ยมันก็แบบ อยู่บ่สบายเนาะแถวเฮือนนะมันสิมีแต่กอไม้เวลาใบมันหล่นแล้วก็ทั้งร้อนทั้งอ้าวพี่น้องบ่คือแถวนี้เนาะ แบบอันนี้มันสิมีห่มไม้ตลอดต้นกล้วยก็ปลูกไว้แบบ พอมีอันห่มหั้นนะอยู่กลางเดิน แบบเวลาขวาดถ่านอีหยังก็เฮามาหยิบถ่านแถวห่มเลยนะพี่น้อง อันนั้นสิเป็นต้นกล้วยทานีเนาะ สองสามต้นนะแม่นเบิดเลย อันนี้เป็นต้นกล้วยน้ำ แบบรวมกันหั้นนะ กะว่าสิเอาไปปลูกอยู่พี่น้องแต่ว่ามันบ่อยากมีตัวน้อยมันหั้นนะมันยังบ่ทันเป็นหน่อขึ้นเนาะ เลยบ่ทันเอาไปปลูก ปลูกดินอ้ายเพิ่นพี่น้อง อันนี้ต้นมักนอดแต่ <laughs> มือน้องลาตีเอาหั่นแหละ อาจจะเบิดเลยเนาะมันเบิดยามมันเลยบ่จัก บ่มีเลย อาจจะเบิดยามมันแล้ว แต่เก่าอยู่นี่ก็ได้กินหลายๆเนาะ มันก็เกิดเป็นช่วงคือกัน บางช่วงก็บ่มี ยอดมันก็หนึ่งแบบหนึ่งแล้วก็กินกับแจ่วปลาอีหยังก็แซ่บแซ่บพี่น้อง <laughs> บ่ฮู้ว่าเคยกินหรือบ่เนาะบางคนก็อาจจะบ่เคยกิน มันสิออกขมๆหน่อยหนึ่งยอดมันนะ แบบหลายๆเวลาฝนตกนะต้นเขียว แต่ว่ายามนี้ผัดบ่มียอดหั้นนะหมากก็เบิดเนาะ อากาศดีพี่น้องตอนแรกก็ว่าป้าทองเพิ่นว่าสินอนในนี่แหละเนาะเผาถ่านบัดนี้เพิ่นบ่กล้านอนแล้วก็ <laughs> เลยบ่ได้นอนเพิ่นนอนอยู่อันกระต๊อบแม่เฒ่าแบบย่างมาเผาเอาหั้นนะเพิ่นย้านเพิ่นว่าเนาะอยู่กับลูกบ่กล้านอนว่ะ ก็เลยไปนอนอยู่พุ่นเที่ยวมาจอบเอาหั้นนะ อากาศเย็นๆพี่น้อง มานี่แต่เก่าขี่รถมาก็ฮ้อนๆเนาะมันแดดเอาเพราะว่าฝนหากะเซาตก ก็ได้ไปจูดขี้เหงื่อแน่มื้อนี้ก็ พี่น้องเนาะ แบบคนบ่ได้อยู่อีหยังมันก็ขึ้นเนาะหญ้าอีหยังก็ขึ้นเต็มเลย แต่เก่าคนอยู่นี่มันก็แป้นเนาะพี่น้อง <laughs> อันนี้นะแบบเฮาตั้งบ่ได้ตัดออกอีหลีไว้เฮ็ดโฮม จะเป็นกกอีหยังแหละเนาะใบน้อยๆนี่ ปะไว้เฮ็ดโฮมหั้นนะมันแดดเด้ อันนี้ต้นกล้วยเอซาเพิ่นเนาะเต็มเลย ปลูกกะห่มนี่พี่น้องได้ฮอดเฮ็ดใบมันได้ใช้ผู้ใด เดี๋ยวสิเอามือแบบนี้เนาะบ่ได้ตัดออกตอนแรกว่าสิตัด มันถือยากว่ะก็เลยแบบนี้เลยเวลาเมื่อก็ถือเอา มีแต่มันมากใหญ่ๆ ถือเมื่อบ่มอยู่เฮือน <laughs> ใบเขียวๆเนาะยามนี่มันเป็นมันสิขาวช่วงยามแล้งแล้วยังงามอยู่ แต่ว่าลมแล้วมันอยากสอยเบิดเลย ไปหาหน่อไม้กับปะนางหลายๆพี่น้องหน่อไม้ มันบ่ขึ้นเนาะหน่อมันนี่เด้ น้อยๆเบิ่ง ฮะ ไปอันนั้นเลย ปะทองเพิ่นเอาสบายดีเด้อ
สบายดี
<laughs> กวาดทานเฮาว่าแก่แล้วซำนี้เนาะ ตึงแล้วแหละ ยันมันบ่มบ่ได้ เอามาบ่มอยู่เฮือน อ๋อมีแต่ขวัดเช้านี่บ่นี่นะ
แม่
หลายๆสอบเติบเนาะพอ2 4 6 8 9เป่า ขวัดออกมาพี่น้องหลายแห้งเลย โตขวัดบ่เบิดกันเนาะ ขวัดมื้อนี้ก็แล้วว่าจักว่า ขวัดออก
มาให้แล้วมื้อนี้แหละ
บัดตอนนั้นแล้วก็จังเก็บ ตอนนี้ก็12 โมงแล้วไวๆโมงก็ได้ อันผู้วงเพิ่นไปส่งข่าวให้น้องว่ะ ทางในป่าหน่อไม้ออกคักๆพี่น้องวานนี้เนาะมีแต่แหนงน้อยๆไปหาม่วนๆเด้อ อันนี้ก็มีแต่ซ้ำนี่เนาะน้อยๆแบบนี้ อยู่ในป่า มาส่องเบิ่ง เด้ มันมีหมดแบบนี้แหละแห้งสิมีหน่อไม้ ใครแต่มีห่มเพิ่นขวดทานก็ได้ ลูกกล้วยเนาะอันซ้ำนี่ก็จักว่าปลูกได้บ่จัก ขุด
ได้เลย
ขุดไปปลูก แต่ว่าเฮาบ่อยู่เลยก็งัวกัดเนาะมันเลยเหี่ยนมันเฮ็ดให้บ่งามบัดนี้ เดี๋ยวซ้ำนี่แหละ
เพราะมันค่อยเดียว
เด้
คุณเลิกๆมันยังบ่ขึ้นโคนไว้
เออ มีใบแบบนี้ งามมีใบอันเดียวนี่ไปปลูกพอดีงาม
ถ้าทางอันพุดตื้นน่ะมันขึ้นโคนไว้
แต่เก่านะแห้งหลายบัดนี้ บนเพิ่นมันตัดให้หมูกิน มันก็เลยบางพอดีแปลนไป
เพียงหัวเข้า พุดเพียงหัวเข้ามันนั่นขึ้นโคน
เออ เขาก็บ่เคยนะคือกัน อันนี้ค่ะบ่มีหมากและมีแต่ต้นเดียวหั่นแหละ หมากมันบ่มี
เพิ่นน่ะเป็นรับจ้างคุณในหาคุ้มหนึ่ง3,000มวยได้มาไง
คุ้มกูกล้วยบักใหญ่นึงเนาะ คุ้ม 3,000
แล้วก็คุณอันเอสซีแจพร้อม กัน
แต่เก่าเฮามันไปเฮ็ดเวียกนำลาวคือกันเลย ตอนแรกนะแบบ ไปอันเสิร์ฟอีหยังหั้นนะ บัดนี้ยามเว้นเราก็พามาขุดต้นกล้วย <laughs> ทั้งเมื่อยแท้เมื่อยว่าพี่น้องทดลองงานเพิ่นว่า เฮ็ดหลายอย่าง
เพิ่นน่ะอันแล้วเพิ่น ให้อันเดือนนึงเท่าใดก็
แต่เก่านะเดือน600,000นึงได้ ตั้งแต่เฮาอายุ13ปีผู้ไปอยู่นำเพิ่นไปเฮ็ดเวียกพี่น้องหลายอย่างได้เฮ็ด
ไม่ไปอัน อยู่คือตาหู
ยามเว้นนี้เราก็พามาอันขุดต้นกล้วยนี่แหละเลิกเลิกเราเฮ็ดนะเลิกแล้วก็กว้างนำเฮายังว่าโอ้คือคน <laughs> เหมือนเป็นเหมือนเลยพี่น้อง
สี่แจยังวะ
บาดยามแลงกับบัดนี้เมื่อเฮ็ดเวียกแล้วเมื่อปัดกวาดห้านเพิ่นเฮ็ดได้แต่เก่ายังน้อยอยู่ อยู่เสิร์ฟอีหยัง
ตอนนี้เขาเรายังเฮ็ดอยู่
เฮ็ดคือเก่าหั้นแหละ
จะไผอัน เฮ็ดน้ำลายเด่น
แล้วเด็กน้อยแถวฝุ่นบ่จ๊ะ
แม่นลานประบนนั่นบ่
แม่นบ่ ไปเสิร์ฟอีหยังหั้นแหละยามแลงพี่น้องเอ้ย ใหญ่มาแล้วก็ บ่ได้เฮ็ด เอาเข้ามาซื้อน้ำเจ้าเปาหนึ่งนะเปาเท่าไหร่ซะ
40,000
ขายแน่เนาะได้40พวกพี่น้อง ราคามันก็ขึ้นอยู่ ยังติดคาพื้นประปนอยู่บ่หรือว่าจ่ายไปเลย
แสนหนึ่ง
ยังแสนเดียว อากาศแดดซ้ำเนาะเหมาะสมกับควัน <laughs> พัดมือบริฟัดทานพัดว่าฝนตก ฝนตกนะพี่น้องหนทางจนบ่เป็นตาจนบ่ล่างรถกันเนาะให้ฝนเศร้าอะ ดินแดงเนาะทางไปบ้านไสบุญ เต็มเบิดเลย ภูเขาไปทางในผู้หาฝนเศร้าผู้แล้วว่าจังสิล่าง
คนเช้าก็ดิ
อ๋อมันว่าวันที่1มื้ออื่นมันวิทย์
นี่คือมีอีบ่นี่
จักว่าคือว่ายังสิตกพังเบิ่ง เดี๋ยวสิบ่แห้งดอกลินๆคือตกอันนี้นะ
อืม นี่เนี่ย
ว่า สนมันนี่พอดีดังเลยเนาะ สนน้อยๆนี่พี่น้อง
ไปเก็บ ใส่ล้อเมื่อดังอยู่
เออพอดีดังเลยสำนีดังติดไว้เลยได้ นี่พี่น้อง เดี๋ยวก็มีคนมาซื้อดอก คือเจ้าก็ทางนอกบ่มีมาซื้ออยู่พี่ เอาเจ้าอันอยู่ไปใส่ในเถาผู้บ่
อืม
เออ ยิบเรียบร้อยแล้วพี่น้องตัวนี้ ใครมาซื้อก็ขาย แดดคักๆมานี่ ตัวนี้ยังขวัดออกบ่เบิดเนาะ ควันเอา มันสิขวัดออกให้เบิดเลยวะยังน้อยเดียวเนาะ แดดยามเที่ยงซ้ำ อันนี้ต้นกล้วยเอสาเพิ่น งัวมันกินหมักกินเนาะเหียนบ่งามเลย มันดึงกินแถวนี้ ใบมันผัดงามเนาะของเพิ่นผัดมันบ่เสียว เพิ่นไปเฮ็ดหมกปลาหยังกะใส่ใบกล้วยแหละพี่น้องเห็น หอมๆเนาะ บรรยากาศดีๆพี่น้องลมเย็นเนาะ เพิ่นหดทานเพิ่นก็มาตักเอาน้ำอยู่น้องนี่แหละไปหดทาน อยู่นี่มันสิมีหนองน้ำเนาะใกล้ๆนี่ ไปตักเอาพอได้อันมาหด มาแต่ดินแล้วก็พอดีมาเอากล้วยเลยพี่น้องเอ้ยมาบ่ม พอได้กินเนาะ อันนี้มันก็ลงเองมันดอก <laughs> ฮักเองพี่น้องคนบ่อยู่แต่เก่าแบบเฮาอยู่นี่ก็ เฮ็ดกินอย่างนี้เนาะ มาบัดนี้เพิ่นฮักเลย <laughs> ฮักเองเพราะว่าเสาอันนี้มันก็โดนเลยหั่นนะมันดอกบ่เนาะเฮ็ดกินในนี่แหละเวลาฝนตกก็ เฮ็ดบ่ได้ แบบมันมีอัน สังกะสีซื่อๆ พอได้เฮ็ดเนาะอยู่แต่เก่ากะ บัดเฮานี้แบบเฮาบ่ได้อยู่เลยเพราะว่ามันฮักเบิดเลยหั่นนะพี่น้องบ่คือตอนเฮามีคนอยู่ มะเขือ ปุ๊ อันนี้แหละพี่น้องเพิ่นไปเฮ็ดหม่ำซีนบอกเพิ่นใส่มะเขืออันนี้ เหลืองๆ แต่เก่าเคยเก็บไปขายเนาะ โลหนึ่งเท่าใด เป็นโลบ่ บ่ได้ 5,000 โล 3 บ่หรือโล 4,000 นี่แหละ 4,000 กีบ มะเขือเหลืองคืน เพิ่นไปใส่เฮ็ดหม่ำซี้นอีหยังเนาะ อากาศดีมื้อนี้กะ ป้าทองเพิ่นก็ขวัดถ่านอยู่พี่น้องเอ้ย ขวัดถ่าน ทั้งขวัดทั้งเก็บเนาะ เห็นลูกเพิ่นมาซอยอยู่ แล้วว่าเพิ่นไปส่งข้าวให้น้องเพิ่นแล้วก็ไปเลย ยังบ่ทันมา มื้อนี้ก็มาเอากล้วยพี่น้องเนาะ เอาพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้น้องราตรีก็สิขอจบคลิปเด้อพี่น้อง ถ้าพบพ้อคลิปหน้าเนาะ โดย จากคลิปนี้ไปแล้วเด้อพี่น้อง ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดี